ເອົາບໍ່ເງິນບາດ? ຮະ? ເອົາເນາະ.
ด่วนทุกคนค่ะ เกิดปรากฏการณ์ใหญ่ในลาวอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เฮ็ดให้เงินกีบเฟ้อนะคะ พี่น้องค่ะ ทะลุ 700,000 กว่าต่อ 1,000 บาท 1,000 บาทไทยเท่ากับ 700,000 กว่า จะเข้า 800,000 กีบ เป็นประวัติศาสตร์และปรากฏการณ์อันใหญ่หลวงจากที่เคยมีมาก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ และปรากฏการณ์ใหญ่วันนี้ก็คือหลายร้านค้าพี่น้องค่ะ อยู่ในลาวนะคะ กากบาทนะคะ ตัดปัญหาไม่รับเงินบาทหรือว่าเงินตราต่างประเทศเด็ดขาดพี่น้องเอ้ย ปีการท่องเที่ยวนะคะ ปีการท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ย จะพังกัน ณ ตอนนี้ละค่ะ โอ้ย กดราคาแท้ราคาว่านะคะ เอาจริงๆ พี่น้องคะ เฮ็ดได้ก็ชมเชยค่ะ แต่ว่ากดราคาเงินให้มันต่ำลงมา ถามว่าคุณจะได้คุณประโยชน์อะไรจากประชาชนพี่น้องคะ นอกจากร้านค้านะคะ นอกจากร้านค้าได้เปรียบ สุดท้ายภายแค่วันนี้วันเดียวพี่น้องค่ะ ภายแค่วันนี้วันเดียว โอ้โห แตกตื่นกันทั่วประเทศลาวนะคะ ด้วยอัตราที่แบบว่าบ่รับเงินตราต่างประเทศนะคะ รับแต่เงินบาทเท่านั้นนะคะ แล้วล่าสุดพี่น้องคะ ถ้าหากว่าผู้ใดที่เอาเงินตราต่างประเทศ โดยเฉพาะเงินบาทนะคะ มาแลกนี่นะคะ 1,000 บาท หรือว่า 100 บาท กดลงมาให้ได้ 25,000 กีบ ย้อนไปประมาณกี่ปีหลังวะ ประมาณ 7-8 ปีหลังพี่น้องค่ะ เอาง่ายๆ เลย ย้อนไป 10 ปีหลัง ณ ปัจจุบันนี้ โอ้ย ชมเชยค่ะ ชมเชย ตบมือดังๆ เลย อยากจะร้องกรี๊ดกร๊าดนะคะพี่น้องค่ะ ด้วยความชมเชย สุดท้ายนะคะ ตัวเองก็เอาเงินไปอยู่ดีนะคะ เขาบอกว่านะคะ เจ้าเฮ็ดข้อยเฮ็ดกะชมเชยโลดแหละ ชมเชยนะคะ หลายร้านค้าอยู่ที่แขวงจำปาสักนะทุกคน จำปาสักก็คือแถวนะ แขวงจำ ก็แถวปากเซพี่น้องค่ะนะคะ ก็ที่ปากเซนะคะพี่น้องคะ สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ โอ้ พี่น้องคะ คนละเรื่องกันเลยนะคะ ร้องเพลงเผื่อว่าทุกคนจะคุ้นเคยกับคำว่าปากเซนะคะ พี่น้องคะ ดังใหญ่แล้ว ขายเป็นเงินตราต่างประเทศนะคะ ที่บ่รับซื้อขายเป็นเงินตราต่างประเทศนะคะ พ่อค้าแม่ค้าอยู่แขวงจำปาสักพร้อมกันบ่รับเงินตราต่างประเทศ พี่น้องเอ้ย ขอชมเชยค่ะ คุณเป็นพ่อค้า คุณไม่รับเงินตราต่างประเทศ คุณรู้อยู่แล้วว่าเงินบาทมันระบาดที่ลาวเยอะมาก เพราะว่าอันง่ายๆ เลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือไม่ได้มองในความแบบว่ามืดบอดนะ แต่ขอมองในความเป็นจริงค่ะ เหตุผลที่เจ้าบ่รับนะคะ เพราะเจ้าฮู้อยู่แล้วว่าคนเฮานี่มีเงินตราต่างประเทศหลาย มีเงินบาทหลายพี่น้องคะ และคุณต้องการที่จะกดราคา บางคนก็บอกว่า อ้าว แย่แล้ววันนี้กูอุตส่าห์ถือเงินบาทมาพี่น้องคะ และสุดท้ายบอกว่าบ่รับเงินบาท ก็ต้องจำเป็นต้องกดราคาเงินให้เฮาเนี่ยได้บาท เสียเงินบาทไปถิ่มซื่อๆ ในวันแค่บ่กี่วัน อันนี้คือจริงๆ ทุกคน เพราะว่าในความเป็นจริง คุณไม่ได้มีมาตรการมาตรฐานอะไรที่คุณจะกดราคาให้มันได้อยู่ในแบบนั้นเลย เอา ถ้าคุณทำได้นะ เอาทั้งหมดเลย เอาให้หมดเลยทั้งประเทศนะคะพี่น้องคะ ปรับเลยในเรทเท่านั้นเท่านี้ แล้วสินค้านะ ที่มันขึ้นราคากรุณาช่วยลงด้วยค่ะ อย่าลงแค่เรทเงินที่คุณต้องการให้มันลง แต่สินค้าล่ะ สินค้าที่คุณขึ้นราคาน่ะ พี่น้องคะ แป้งนัวค่ะ ก็คือผงชูรสนี่แหละ 1 กิโล 70 กว่าพันกีบนะคะ ก็คือ 70,000 กว่ากีบ มัน 100 กว่าบาทอะ ทำไมไม่กดลงล่ะ กดลงนะคะ ปลากระป๋องนี่นะคะ ปลากระป๋องเนี่ย ราคา 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่ากีบนะคะพี่น้องคะ 20,000 กว่ากีบ 25,000 กีบ ก็คือ 25,000 กีบ ก็ราวๆ เกือบประมาณหลายบาทอยู่นะ 20 บาทก็ 10 12 ก็ประมาณ 40 กว่าบาท ทำไมไม่กดราคาให้มันลงด้วยพี่น้องคะ คุณกดแต่ว่าราคาเรทเงิน บ่รับเงินตราต่างประเทศ ถ้าจะมีก็มาแลกเรทให้มันต่ำ ถามเถอะค่ะ มันไม่ได้ช่วยให้ประชาชนที่เขากำลังจะระเบิดจะแตกเนี่ย การใช้ชีวิตให้ดีขึ้นเลย สุดท้ายคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือพ่อค้าแม่ค้าจ้า พี่น้องคะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะคะ ของพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ทางฝั่งเพื่อนคนลาวเฮามีความคิดเห็นกันแนวใดนะคะ และคันก็เลยบอกเลยว่า อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์นะทุกคน ว่าลาวได้สร้างปรากฏการณ์นะคะ เซฟเงินตรานะคะพี่น้องคะ ก็คือเซฟเงินนะคะทุกคน บันทึกเงินกีบเนี่ยให้อยู่ในเรทเท่านี้ ถ้าสมมติว่า 100 US นะ เขาบอกว่า 100 US เนี่ย แลกไปเลย 800,000 กีบ โอ้ย 100 US คิดเป็นเงินบาททุกคนคะ คิดเป็นเงินบาทมันได้ 3,000 กว่าบาทเลยนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย แล้วใครจะอยากได้เงินกีบมาล่ะคะ เงินกีบแค่ 800,000 กีบ 800,000 กีบ ใครจะอยากได้ โอ้ย ต่อให้ต้องจำเป็นต้องซื้อสินค้าในวันนี้นะ ถ้าเอาเงิน 100 เหรียญนะ ไปแลก แล้วแลกเป็นเงิน กีบนี่นะ ได้แค่ 800,000 แพรวาขออดเลย วันนี้ขออดค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ชื่นชมนะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นผลดีนะทุกคนที่ทำได้ แต่ผลดีคือคุณคิดว่าคุณจะทำได้ถึงเมื่อไหร่ แล้วคนที่ได้ผลประโยชน์จริงๆ คือใคร ถ้าไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าชาวขาย คนที่ทุกข์กว่าเดิมก็คือประชาชนนี่แหละ ที่เป็นคนซื้อขาย ที่เป็นคนซื้อนี่แหละ เห็นไหมล่ะคะทุกคน หัดมองโลกในความเป็นจริงบ้างนะคะ คนที่เอะอะอะไรก็ไปคอมเมนต์ชมเชย ชื่นชม โอ้ ยกย่อง เยินยอ ขอให้ทำได้ ถ้าทำได้จริงๆ ขอให้ลดราคาสินค้าในอัตราที่เงินมันเฟ้อ และเขาขึ้นเอาขึ้นเอา โอ้โห แม่ค้าเนี่ยขายเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอา แล้วให้มันลงอยู่ในเรทตามปกติของเงินด้วย ถ้าหากว่าลงได้จริงนะ 100 บาทไทยเท่ากับ 25,000 กีบ เท่ากับ 1,000 บาท ได้ 250,000 กีบ ลาวเจริญค่ะ รับรองเลยลาวเจริญ แล้วเชื่อเลยค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งที่ลาวจะเป็นประกาศเป็นปีท่องเที่ยวในปี 2024 เนี่ย รับรองเลยค่ะ คุณจะได้บันเทิงแน่นอนค่ะ แล้วไม่ต้องถามนะคะว่าเกิดเพราะเหตุผลอะไร ทำไมถึงไร้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในลาว แต่ถ้าหากว่าเงินอยู่ในราคาเรทที่ต่ำ แต่สินค้าอยู่ในราคาที่สูงแบบนี้ โอ้โห ไม่รอดอยู่ดีค่ะ รับรองเลยก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง เชื่อเลยค่ะว่าดีไม่ดีคนที่เข้ามาหางานทำ เขาก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไร ไม่ต้องส่งอะไรหรอก ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น เศรษฐกิจก็ยิ่งจะหนักไปกว่าเดิม แม่ค้าชาวขายก็เอาแล้วกันนะคะ คุณที่คิดว่าอยากจะได้เรทเท่านั้นเท่านี้ก็ขอชื่นชมค่ะ ชื่นชมยกย่องนะคะ ที่คุณทำได้ก็ขอให้ทำกันต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ อันนี้คือเป็นเรื่องเล่านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นนะคะ เขาบอกว่า <coughs> สุดยอดนะคะ พี่น้องคะ ขอชมเชยนะคะ ในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ เอาอีกให้มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคะ เป็นแบบอย่างให้ร้านค้าใหญ่ๆนะคะ ทุกคน ก็คือให้แม่ค้าบ่เอาบ่แลก คือสุดยอดนะคะ และก็มีคนคอมเมนต์ถามหลายๆคนว่า ขอถามแน่ เหตุการณ์นี้ ปรากฏการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นเพื่อหยัง และคนที่ได้รับผลประโยชน์จริงๆ คือไผ คือประชาชนเหรอ คือประชาชนเหรอคะทุกคนคะ ประชาชนบ่ได้อิหยังเลย เพราะว่าประชาชนก็ต้องไปซื้อสิ่งของในราคาที่แพงอยู่ดี ในราคาที่สูงขึ้นอยู่ดี สมมุติว่าเขามีเงินตราต่างประเทศนะคะ คุณบ่ฮับซื้อ แต่คุณฮับแลกในเรทที่ต่ำ ถามจริงค่ะ ประชาชนกะจนกว่าเก่า โอเคนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ EP นี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ฮับชมฮับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แพรวาคิดว่านะคะ ประเด็นที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อ มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินบาท เงินตราต่างประเทศเลย เพราะว่าเรามองในความเป็นจริงเงินตราต่างประเทศมันอยู่ในเรทที่ปกติค่ะ คิดให้เยอะๆ นะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ